สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ วันนี้นะครับ จะมาดูเด็กๆ ก็เด็กๆ นอนเต็นท์เป็นยังไงครับ วันแรกนะครับ ไปดูกันเลย มาแล้วครับ อาก้าครับ อาก้าครับ ตื่นหรือยังครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังครับ เอ้า ตื่นแล้วตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยเลย สวัสดีครับ <laughs> ตื่นแล้ว โอ้โห หนาวไหมลูก ฝันดีไหมครับ ได้เลขอะไรเนาะ ฝันเลขอะไรเนาะ ยุง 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 ยุงอย่าเข้า ยุงอย่าเข้า เป็นยังไง หนาว นอนคนเดียวเหรอ โอ้ เก่งแท้ นอนคนเดียวเลย โอ้ โต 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 นี่นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนานะครับ เอาทุ่งนามาอยู่ในบ้านนะครับ นะครับ เฮ็ดกระท่อมให้ลูกนะครับ นี่ บ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดอยู่ในบ้านเฮาเนี่ยนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับ เด็กๆ นะครับ เด็กๆ ชอบนะครับ เลยเอาเต็นท์เนาะ เต็นท์แล้วก็เอาอะไรมาให้เด็กๆ ทำกัน ชอบนะครับ บรรยากาศทุ่งนา หิวข้าวหรือยังลูก ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะครับ นอนสบายเลย ฟินเนาะ หนาวเนาะ <laughs> ได้คลิปนะ นะ แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องบ่าวชานนท์คนโก้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ตอนเย็นเจอกันนะครับ สวัสดีครับ